สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแสดงวิธีการเช็ด หัวอ่านด้วยอะซิโทน หัวเทปอะซิโทนนะครับ ที่อะซิโทนนะฮะแล้วก็ สำลีพันที่ปลายไม้ จุ่ม อะซิโทนให้ทั่วให้ชุ่มนะครับ แล้วก็ เช็ดหัวเทปนะฮะ เช็ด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 ถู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 เข้าไป เช็ดถูถูถูเข้าไป นะฮะเช็ดเข้าไป เช็ดถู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 เข้าไปนะฮะ แล้วก็ มาเช็ดหัวลบนะครับ หัวลบเช็ดเข้าไปเหมือนเดิม นะก็สภาพก็ยังดูสะอาดอยู่เพราะว่าเทปเราสะอาดอยู่แล้ว นี่ก็มาเช็ดที่ roller ลูกกลิ้ง แหย่เข้าไปนะครับ แล้วก็หมุน roller ให้ทั่วเข้าไปนะฮะ เช็ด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 เข้าไปหมุนกิ้งกิ้งเข้าไป เห็นไหมสังเกตนะครับมันจะมีรอยดำๆติดที่ roller สำคัญมากตรงนี้เพราะว่า roller เนี่ยมันจะสัมผัสกับหน้าเทปโดยตรงนะครับ เราเช็ดที่ capstan เช็ดเข้าไป เช็ดให้สะอาดนะครับ นะดูสังเกตนะครับมันจะเปลี่ยนสีละ จะเหลืองๆมันมาจากเทปฝุ่นของเทปผง ที่หลุดมาจากเส้นเทปนะครับโอเคคราวนี้